ถ้าเกิดเป็นสาย Dividend Lover อย่างเงี้ย อ่า รัก Dividend เนี่ย
อืม
ผมว่าเหมาะ
อืม
ผมก็เคยพูดหลายครั้งแล้วนะ
อืม
คือคุณแทบไม่ต้องกลัวความผันผวนของราคาหุ้นน่ะ
ใช่ ๆค่ะ อืม ๆ
จะเป็นอย่างงี้ไง <chuckles>
อืม
จริง ๆ แล้วอะ แบบต่ำกว่า Below ต่ำกว่า สามสิบ อะ น่า ยิ่งน่าสนใจ แต่พอต่ำกว่า
อืม
สามสิบ ใช่ไหม ด้วยความที่เขามีเงินสดเยอะ มันก็จะเกิดเหตุการณ์ซื้อหุ้นคืน หุ้นมันก็จะ ต่อไปเนี้ยเรารู้แล้ว ทุกคนก็เลยรู้แล้ว อ๋อ ปตท. มันจะมีเรื่องการซื้อหุ้นคืนมาแน่ ๆ ถ้าต่ำกว่า สามสิบ ไปเยอะ ๆ สัก สิบเปอร์เซ็นต์ อะ ยี่สิบเจ็ด อย่างเงี้ย แปลว่าเราเห็นแล้วว่า Bottom อะมันประมาณนั้น จากนี้มันก็จะยากแล้วนะที่จะลงไป
อืม อา
โอเคเปล่า เออ แล้วก็ เอ่อ ด้วยความปี ปีหนึ่งอะ Dividend Yield เขาจ่ายดีนะครับ อย่างล่าสุด อย่างเงี้ย เขาก็ประกาศจ่ายเท่าไร อืม เดี๋ยวผมดูให้ เนี่ย ปีหนึ่งอะก็ สองจุดหนึ่ง บาทอะ ซัดไปสิ
<chuckles>
คุณซื้อไป
อืม
อะ ตรงนี้ก็ได้ อะ สามสิบ อะ
อืมๆ
สามสอง อะ สามสอง
คำนวณ อา ค่ะ
อา สามสอง โอ้โฮ ตัวเอง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
อือ ๆ
บริษัทมีเงินสดอย่างบานเลย ลงมามีรอซื้อหุ้นคืน เห็นไหมมันเหมาะสำหรับคนที่รักเงินปันผล
อือ ๆ
ต้องการให้พอร์ตตัวเองอะนิ่ง
อืม
ๆ สบาย ๆ นะ
อืม
ชิล ๆ นะครับ เอาเงินปันผลเรื่อย ๆ นะครับ